ครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมปังปอนมีเนื้อหาสาระมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้าง QR Code แบบออนไลน์ง่ายๆนะครับ ผ่าน Google Chrome เรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากการเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าเบราว์เซอร์ที่ใช้ Google Chrome นะครับ วันนี้ผมจะมีตัวอย่าง ระบบการจองวัคซีน ผ่านอุบลพร้อมนะครับ ผมจะทำหน้า โปรแกรมตัวนี้ให้เป็น QR Code เพื่อให้ทุกท่านสะดวกนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเราเปิดหน้าเบราว์เซอร์แล้วก็เข้าไปที่หน้าโปรแกรมอุบลพร้อมนะครับ เราทำยังไงครับ ก็คลิกขวาครับ คลิกขวาตรงมุมไหนก็ได้นะครับ ของหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ คลิกขวา จากนั้นนะครับ ทุกท่านก็เลื่อนเมาส์ลงมา เลื่อนเมาส์ลงมา ไปคลิกเลือกที่เมนูนี้ครับ สร้าง QR Code สำหรับหน้านี้อ่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ คลิกขวา เลื่อนลงมา สร้าง QR Code สำหรับหน้านี้ นี่ครับคือหน้าตาของ QR Code เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นทำยังไงครับ จากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่องนะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาในเครื่อง เพื่อที่จะส่งหน้า QR Code ตัวนี้ให้กับพี่น้องประชาชน ได้ไปสแกน QR Code เข้าไปจองวัคซีนได้เลยครับ อ่ะ ดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้วนะครับ QR Code ของเรา ถูกดาวน์โหลดเข้ามาแล้วนะครับ ในเครื่องของเรา อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูครับ หน้าตาของ QR Code ที่เราสร้างขึ้นมาเป็นยังไง ครับ นี่คือหน้าตาของ QR Code ที่เราสร้างขึ้นมา ทุกท่านก็ลองสแกนดูนะครับ ก็จะเห็น ก็จะเข้าสู่หน้า โปรแกรมที่จะจองวัคซีนของจังหวัดอุบลนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะตกแต่งหน้า QR Code นะครับ ก็สามารถทำได้ ส่วนวิธีการนั้นทุกท่านไปดูที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ ที่ผมจะ เอามาแนะนำไว้ครับ การสร้าง QR Code แบบง่ายๆออนไลน์ผ่าน Google Chrome ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe สวัสดีครับ